โอ้ไม่มีอะไรทำเลยอ่ะเราจะไปบ้านลุงข้าวโพดแมนดีกว่า สงสัยว่าลุงข้าวโพดแมนอ่ะจะตายได้ไหม งั้นเราไปบ้านลุงข้าวโพดแมนกันเลยดีกว่าไปกันเลย เออ เออเหนื่อยจังเลย อ่ะ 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 โอ้ยไม่มีน้ำกินนะโอ้โหที่ไหนกันล่ะเนี่ย อ้าว โอ้ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงบ้านลุงข้าวโพดแมนละ โอ้ โอ้ถึงแล้ว โอ้มาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันเปิดไม่ได้วะ เอ๊ะ ลุงข้าวโพดแมน อี เฮ้ยมันเปิดยังไงวะเนี่ย ลุงข้าวโพดแมน โอ้ว่าไงครับ ว่าไงครับ ใครนะครับน่ะ โอ้ฉันเองปั๊บปั๊บโอ้มาถึงนี่เลยเหรอครับ โอ้ยผมเปิดประตูบ้านให้ครับ ได้เลยครับ ผมเปิดประตูบ้าน ผมจะเปิดประตูบ้านให้นะครับ เฮ้ย เออ เฮ้ยเออ เฮ้ยยือ จะเปิดให้เดี๋ยวนี้แล้วครับเฮ้ย โอ้บ้านพังเลยครับ เฮ้ยเออ เปิดได้แล้วครับ เข้ามาเลยนะครับ โอ้ บ้านพังเลยเหรอ ใช่ครับ มาทำไมเหรอครับ เออจะมาถามว่าลุงตายได้ยังไงอ่ะ อ๋อได้เลยครับถ้าอยากทดลองเดี๋ยวลุงทำให้ครับ ฮึด โอ้ อย่างแรก มัดกันเลย โอ้โอเคครับ เฮ้ยเออ โอ้ไม่เป็นไรแล้วครับ ที่สองมีด ยอดเออ เฮ้ยไม่เป็นไรนะ ยอด โอ้แค่นี้เหรอครับ ย่า ไม่เป็นไรหรอกครับ เดี๋ยวนี้นะเป็นไงอะไรลุงข้าวโพดแมน เจ้า นี่ต้องตายแน่ ลุงข้าวโพดแมน เฮ้ย เฮ้ยย่า โอ้ อะไรเนี่ย โย่ โอ้ไม่ตายหรอกครับ โอ้ โหนั่นอะไรอ่ะ โอ้ ยา โอ้ไม่เป็นไรเลย ใช่ครับ เฮ้ยลุง ลุงเจอนี่เป็นไง อี อีโย่ โอ้ ไม่เป็นไรครับ โอ้อะไรนะลุง โอ้ย โอ้ย ยาแตงโม โอ้ แตงโมเหรอครับเนี่ย เฮ้ยเจ้านี่น่ะเป็นไง ย่า อะไรกันครับนี่ โอ้ ลุง โอ้ลุง โอ้ โอ้อะไรหรอครับ โอ้ไม่มีวิธีไหนฆ่าลุงได้เลย ผมว่า นี่แหละมีวิธีเดียวที่ฆ่า วิธีนี้ก็คือ โอ้นั่นเลยเหรอครับ ลุงพร้อมตายยัง